สว่านไร้สาย STR นะครับที่ทางร้านเรามารีวิวนำเสนอ ตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่นะพี่มอเตอร์ brushless แท้ครับ ให้กำลังเครื่องแรงเลยนะพี่ ตัวนี้มาพร้อมกับการใช้งานได้ถึง 3 ระบบนะครับ ยิงสกรูเจาะไม้เจาะเหล็ก และมีระบบกระแทกเจาะปูนนะครับผม งานประกอบตัวนี้ออกมาดีนะครับ ไม่ว่าระบบมอเตอร์ ระบบเพลาเฟืองนะครับผม เส้นผ่าศูนย์กลางทำมาตรงเลยครับ เครื่องของ brushless STR แท้ตัวนี้จะแรงมากเลยนะครับ เปรียบเทียบกับสว่านรุ่นเก่านะพี่ ความแรงก็จะคนละเรื่องเลย ตัวนี้ก็ใช้งานหมุนซ้าย หมุนขวาได้นะครับ slow ได้ มีไฟส่องสว่างรอบเร็วรอบช้านะครับ 3 ระบบ อุปกรณ์ในชุดที่แถมให้ก็จะมีกระเป๋าพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ แบตเตอรี่ 2 ก้อนพร้อมแท่นชาร์จ ด้านล่างก็มีอุปกรณ์เสริมแถมให้นะครับ แป้นจีนตุ๊กแกนะพี่ ก็คือเราไปแปะกระดาษทรายหรือผ้าขัดสีเนี่ยก็ใช้ขัดไม้หรือว่าขัดสีรถก็ได้ แล้วก็มีที่คาดเอว ดอกยิงสกรูพร้อมแกนต่อนะครับผม1แผงเนี่ย แล้วก็ดอกสว่านอย่างดีให้ 4 ดอกครับผม ตัวนี้กำลังเครื่องแรงเลยนะพี่ แรงบิด 60 นิวตันเมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูการเจาะกันแบบโหดๆเลยครับ มาทดสอบกับการยิงสกรูนะครับ กับไม้หน้า 5 เป็นไม้เนื้อแข็งเลยนะพี่ ดอกยาวเลยครับ ต่อไปก็ ยิงเหล็กนะครับผม เดี๋ยวมาดูระบบที่2นะครับของการเจาะนะครับผม มาต่อกับระบบที่3นะครับเจาะปูน เราหมุนมาที่รูปค้อนนะครับก็เป็นระบบกระแทกเจาะได้เลย กับสว่านไร้สาย STR รุ่น 3 ระบบนะครับเป็นทุกอย่างของการใช้งานเลยนะครับผมใช้ได้หมดทุกอย่างเลย คุณภาพมอเตอร์กำลังเครื่องและแรงบิดไม่ต่างจากแบรนด์ชั้นนำตัวละ 3-4 พันแต่วันนี้เรามาเปิดตัวในราคาพิเศษเลยพี่ 1,390 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินหน้าบ้านไม่มีบวกเพิ่มครับ